ถึงช่วงนี้จะต้องเก็บเนื้อเก็บตัว กลัวโควิดอยู่ติดบ้าน แต่ความแซ่บซี้ดจี๊ดจ๊าดคือรสชาติที่ขาดไม่ได้ เปรี้ยวปากเอามาฝากแล้วจ้า รวมร้านยำที่สุดจัดคัดมาแล้ว ร้านแรกนอตโตะยำปากบาน ยำยัวยัวแซ่บเผ็ดนัวสุด สดใหม่ถาดใหญ่สะใจให้เยอะยำว่าแซ่บแค่ไหน เจอแม่ค้าเข้าไป แซ่บกว่าว่าไม่ได้นะคะ ร้านที่สองโคตรยำห้วยขวาง ยำต่อแถวในตำนาน คิวยาวแค่ไหนก็ต้องยอม ล้อมพีชีพให้กับรสชาติแซ่บเวอร์ อยากสวยให้กินยำวุ้นเส้น ถ้าอยากได้ความตื่นเต้นต้องไปกินกับเรานะจ๊ะฮิวร้านสุดท้าย ยำลิ้นเบิร์น จุฬาซอยห้า เลือกระดับความแซ่บความซี้ดได้ตาม skill ลิ้น น้ำยำรสดี นัว ยั่ว เครื่องดีจุกๆ จัมโบ้สดสะใจ ใหญ่ยักษ์ ราคาไม่แพง เชิญมาแซ่บกันที่ยำลิ้นเบิร์นจ้า